สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวมาดามเจนค่ะ วันนี้จะชวนทำขนมบ้าบิ่นเผือกค่ะ ซึ่งเป็นขนมไทยที่ทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ขนมบ้าบิ่นเผือกก็จะมีความหอมมันของเผือกและมะพร้าว อร่อยเข้ากันลงตัวเลยค่ะ สูตรนี้นอกจากจะทำทานแล้ว ยังสามารถทำขายได้อีกด้วยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเผือกนึ่ง มะพร้าวทึนทึก น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ แป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวดำ กะทิ และเกลือเพียงเท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ สำหรับเผือกที่นึ่งไว้แล้วใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ และเผือกที่ใช้ถ้าได้เป็นเผือกหอมก็จะดีเลยค่ะ เพราะเผือกหอมจะมีความหอมและมีความร่วนด้วยค่ะ ใช้ส้อมบดเผือกให้ละเอียดก่อนนะคะ จากนั้นใส่แป้งลงไปค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวขาว หนึ่งร้อยกรัม แป้งข้าวเหนียวดำ ห้าสิบกรัมนะคะ สำหรับแป้งข้าวเหนียวดำจะใช้เป็นแป้งไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวใช้อยู่ที่ สองร้อยกรัมค่ะ เสร็จแล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ นวดให้เข้ากันจนได้แบบนี้แล้ว ต่อไปเราจะใส่เกลือและน้ำกะทินะคะ ใช้น้ำกะทิ หกสิบกรัมค่ะ สำหรับน้ำกะทิทยอยใส่ไปทีละน้อยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราใส่มะพร้าวลงไป มะพร้าวจะคายน้ำทำให้ขนมแฉะได้ค่ะ พอนวดคลุกเคล้าได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ใส่มะพร้าวลงไปได้เลยค่ะ สำหรับมะพร้าวจะเป็นมะพร้าวอ่อน ค่อนไปทางมะพร้าวทึนทึกนะคะ นวดให้เข้ากันจนได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราไปเตรียมกระทะสำหรับจี่ขนมบ้าบิ่นกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ทาน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ตักขนมใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตักขนมใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณ สามสิบ ชิ้นค่ะ รอประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วกลับด้านนะคะ จากนั้นก็รออีกด้านหนึ่งสุกเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาชิมกันเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะด้านในก็จะนุ่มๆ มีเนื้อมะพร้าวหนึบๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขนมบ้าบิ่นเผือกเป็นขนมที่ทำได้ง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบ หอมมันมะพร้าวและเผือกเข้ากันมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวมาดามเจนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ